คุณผู้ชมคะมีเหตุวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ เอ้ย
อย่าลุมนะ อย่าลุม อย่าลุม
มีเหตุวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะเมื่อมีผู้ชายคนหนึ่งนะคะเดินเข้ามาแล้วก็ ทำเหตุวุ่นวายนะ โดยผู้ชายคนนี้นะคะ
มึงกันที่อะไรกูเห็นมึงต่อยอยู่ไอ้สัตว์นี่น็อตนี่กูแบบ
กูผิดก็ดำเนินคดีกูได้ นี่คือการตบสั่งสอนมึงร้องทุกเรื่อง
เป็นเหตุวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะคะที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะ โดยคนที่เข้ามาพูดในลักษณะที่ มีการพูดคุยในเชิงที่ว่ากล่าวคุณศรีสุวรรณนะคะ ก็มายืนไลฟ์นะคะอยู่ตรงนี้นะคะ
สำนักงานตำรวจปอทได้นะครับ
โดยคุณศรีสุวรรณได้เดินเข้าไปข้างในแล้วนะคะ แล้วก็ ทำให้วงสื่อมวลชน
ผมตั้งใจตรงที่มันบอกว่า หลังจากศาลรัฐธรรมนูญ นะ ใจเย็นหยุดกัน เดี๋ยว แป๊บเดียว ผมคาใจ หลังจากศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยปม8 ปี นายศรีสุวรรณออกมาประกาศว่า ใครชุมนุม แจ้งจับหมด ผมคนหนึ่งแหละที่ชุมนุม นี่คือสิ่งที่ผมตั้งใจมาตบเพื่อสั่งสอน ผมอายุ 62 ปี ผมจะตบไอ้แลมโบ้ไอ้แลมโบ้มันต้องชั่วที่สุดผมจึงตบ แม้กระทั่งไอ้ศรีสุวรรณ แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สนิทกับผมเขาก็ฝากมาตบด้วย แต่ผมไม่เอ่ยชื่อ ตบครั้งนี้ ผมกราบขอโทษสำนักงาน ปอท.ที่ผมมาทำตรงนี้เพราะไม่มีโอกาสเลย ผมเฝ้ามาแอบดู มึงจะไปร้องอะไรบ้าง นะฮะประเด็นนี้เมื่อเช้าผมยอมทิ้งงาน รอมาแล้วตั้งแต่30มันจะแจ้งจับลูกหลานพี่น้องประชาชนออกไปชุมนุม ผมตบเพื่อสั่งสอนให้มันรู้ว่า คนเห็นต่างก็มีอย่าเลียจนเกินไป ผมอายุ 62 ปี จะเป็นอะไรผมไม่หมาย ผมไม่แคร์ผมอยากให้เห็นว่า คำว่าประชาธิปไตยทุกคนต้องยอมรับความเห็นต่างแต่มึงอย่าเกินเลยจนเกินไป หลายปีมานี้ นายนี้เป็นนักร้องดังกว่านักร้องแรป นักร้องลูกทุ่งเกินไป เหตุผลนี้ผมจึงมาตบสั่งสอน ผมตั้งใจแบบนี้จริงๆ ถ้าผมถูกดำเนินคดีผมพร้อมที่จะเข้าขบวนการยุติธรรม หมายเลขเบอร์โทรของผม 097 247 3555 หรือเข้าไปใน YouTube ช่องศักดินาเสื้อแดง ต่อต้านเผด็จการ นอกเหนือต่อต้านเผด็จการและจะตบพวกนักการเมืองที่มันอวยจนเกินเหตุ จนกว่าชีวิตผมจะหาไม่ นี่คือคำพูดชัดเจน ผมให้สัญญาพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงคำไหนผมทำตามคำนั้น นั่นคือสัจจะของผมประเทศนี้ของพี่น้องประชาชนไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งไม่ใช่ผู้ใดผู้หนึ่งที่มีอำนาจและถือว่าตัวเองเป็นใหญ่ ด้วยความเคารพสุดท้ายนี้ขอกราบขอโทษปอท.ที่เป็นสำนักงานตำรวจแห่งที่เป็นสำนักงานของตำรวจแห่งชาติ ที่ผมมาทำแบบนี้ถ้าผมผิดดำเนินคดีผมได้ ผมผิดดำเนินคดีผมได้ขอบพระคุณมากครับที่สื่อ นายวีรวิทย์รุ่งเรืองศิริผล เข้าไปใน Google พิมพ์ชื่อผมขึ้นเลย นะครับขึ้นเลย มาฐานะเพื่อตบไอ้นักร้องให้มันหยุดร้องสักทีหรือมันร้องก็ร้องสิ่งที่ควรจะร้องไม่ใช่ว่าร้องคนเห็นต่างจนเกินไป เหตุผลแค่นี้แหละครับ